แล้วครับทีนี้ก็เหลือแต่ซอยข้างให้มัน ตะแกรงมันคงทนนะครับผมนะเสร็จเรียบร้อยครับผม
ทำกัน เอาคืนนี้ด้วย
นี่
เดี๋ยว
สวัสดีครับผมจองเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม นี่ เอฟ ซี ว่าเล็กได้ไงครับผมนี่ขนาดจ้างเข้าไปอยู่สองคนยังกว้างขวาง
เออ นี่แหละ
ดูอยู่ได้ครอบครัวนะ
เออเอาเสื่อม ตรงกันหรือเปล่า
อืม
ตรงกัน
กาดเหรอ ว่าตรงกันเหรอ
อ่ะ
ไม่ไม่ตรงกันเหรอ
ไม่ตรงอ่ะ
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะพึ่งจะพึ่ง ตัดในก่อน เก้าสิบห้าจุดสอง ตัดตัวนี้ก่อน ต้องพี่ก่อน
อืม ถ้าอากาศโล่งนะอากาศร้อนเราก็เปิดโล่งให้เด็กๆได้นะครับผมนะ ถ้าฝนเดี๋ยวมันจะมีสแลมอีกครับผม หน้าฝนก็สแลมลงนะครับฝนตก หรือไม่แต่อย่างอย่างดีก็สั่งผ้าใบเลยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยครับผมแน่นอน นี่สี่ประตูนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่าสเตนเลสอย่างดีนะครับนี่สิ นะ
ได้ไหม ตรงไหม
ผ่านเลย
เล่นนะ
สวยงามสวยงามมากๆ
เล่นนะเล่นนะ
นี่ครับช่างโต้งครับเป็นช่างที่พ่อเอกไว้ใจที่สุดนะครับช่างมือขวานะครับของพ่อเอก
เดี๋ยวเข้าพี่ก่อนเข้าพี่ก่อนเอาเข้าพี่
<laughs>
มือขวามือขวา
มือขวาพ่อเอกนะครับเนี่ย
ใช่ ช่างประจำประจำตัว
ใช่ช่างประจำตัวพ่อเอกนะครับ
ช่างประจำตัว
แม้แต่บ้านนอกดาวนู่นครับ ติดต่องานได้นะครับ ผ่านช่างโต้งโดยตรงก็ได้นะครับ <laughs>
ก็จะกกหมา
นี่ ฮะ นี่ครับผมนะ นี่
ตัว
ตัวด้านหลังเนี่ยครับอ่าจะไม่ทีนะครับ เอฟ ซีเพราะว่าเกิดว่าเวลาล้างคอกล้างอะไรมันจะลงด้านล่างได้ง่ายนะครับ
เอาคืนนี้ป่ะเนี่ย เอา
อ่าเห็นไหมครับ เอฟ ซี
เอา
ลูกล้อคือไม่ใส่นะครับเพราะว่าเวลาเคลื่อนย้ายมันไม่ได้อยู่กับพื้นนะครับ ถึงไม่ใส่ลูกล้อเนาะ ยกเอาครับ ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับลูกล้อเสริมได้ ช่างโต้งบอกไม่มีปัญหา
ใส่ทีหลังก็ได้
<laughs> ใส่ทีหลังก็ได้
เอาตัวนี้ ครับ
บุญรอดนะครับหยอกน้องอยู่นั่นน่ะ เล่นกับน้องอยู่ แน่นอนครับคืนนี้เด็กๆได้นอนบ้านใหม่แน่นอน ส่วนเดี๋ยวจะยกไปตรงไหนก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ช่างหมดแรงนะครับจะยกเลยก็ไม่ได้ <laughs>
เอาไปเลย เรื่องไง
เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆ
เห็นเวทีหมอลำอยู่
ที่ไหนอีก
ฝั่งหนองอ่ะ
หมอลำอ่ะ
เออคล้ายๆหมอลำอ่ะ
บ่ มีใครเอามาอีก
อะไรไม่รู้ผมก็งงเลย
อ่า
ผมมีข่าวผมมีอย่างเลย
อ๋อเหรอ
มีหาหมอลำ
หรือหลวงพ่อหรือเปล่า บุญก็สากไงวันนี้
เป็นเวทีหมอลำเลยนะ
หรือหลวงพ่อรับมาหรือยังไง แต่ไม่มีประกาศเลยมั้ย
เวทีหมอลำ ไปเดี๋ยวจะ
เจ็บตาแล้วเหรอ
เจ็บตา
อาจัง ไม่ตามจริง เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บ ขอแต้มนี้หน่อย เออแต้มสักสามสี่จุดก็ได้
เดี๋ยวจ้างฮะ
อ่า
เดี๋ยวผมจ้างฮะ
เออ
แต่ก่อนเจ็บตา
เจ็บตาเร็ว
เจ็บสว่าง ลวดเก็บไว้ไม่เอกอ่ะ
เอาไปไว้บ้านหลังใหม่นะลูก
เออไว้
เออ
บ้านนะ เดี๋ยวงานหน้า
เปิดงานหน้าอีก ออเดอร์ช่างโต้งบอกรับไม่ไม่มีคำว่าจำกัดนะ สำหรับคอก คอกหมานะ นี่ กว้างนะครับ เอฟ ซี กว้างมากๆ แม่ดีดี้ด้วยก็อยู่ได้สบายครับผม อ่าทีนี้ก็แต้มเก็บรายละเอียดยึดอีกนิดหนึ่ง น้ำเกลือ อะน้ำเกลือ ละลายน้ำเกลือ ตาน้ำเกลือ ไม่ต้องห่วงแหละปิดตาก็เหมือนทรายอยู่ใน เหมือนเม็ดทรายอยู่ใน
ก่อนอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน
อืม ทำอะไรกันทำอะไรกันอ่ะ อ่ะเด็กๆ อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า อืม เดี๋ยวบ้านจะเสร็จแล้วแน่แน่แน่เล่นทะเลาะกัน อืม อืม โอเคนะครับเก็บรอย เชื่อมนิดหน่อย ที่ตะแกรงนะครับผม เสร็จสับเรียบร้อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ เด็กๆได้อยู่บ้านใหม่แน่นอนครับ เอฟ ซี คืนนี้ ประเดิมขึ้นบ้านใหม่นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม